ที่ข้อที่ 4 กันต่อนะครับ จงสร้างสามเหลี่ยม ABC โดยให้ AB ยาว 6 เซน แล้วก็มีมุม BAC ยาว 52.5 แล้วก็มุม ABC ยาว 45 องศานะครับนะ โอเคข้อนี้ครูขออนุญาตใช้ back trick แล้วกันนะครับ ใช้ครึ่งวงกลมแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะ โอเค มานะครับทำตามนะครับอันดับแรกเลยครูจะให้ส่วนของเส้นตรง AB ยาว 6 เซนนะครับ สร้างขึ้นมาก่อนเลยนะครับ อันดับแรก ก็คือเราก็เขียนไปนะครับ 1 ก็คือ สร้างเส้นตรง AB เท่ากับ 6 cm นะเรียบร้อย ต่อไปมุมหนึ่งมันต้องยาว 52.5 อีกมุมหนึ่งต้องยาว 45 C มันต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ BAC BAC จะต้องยาว 52.5 มุมนี้ต้องกลาง 52.5 ฉะนั้นครูวัดเลยครับ 52.5 ใช้ครึ่งวงกลมวัดเลยนะครับเพราะความรวดเร็วปึ๊บ 52.5 ที่จริง 52.5 เนี่ยเราสร้างได้นะครับ เกิดจากอะไร 30 บวก 22.5 นะค่อยไปแต่ครูขี้เกียจคิดนะครับ 30 22.5 52.5 ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ 52.5 เจอแล้วพอเราเจอปุ๊บเราก็ลากไปนะครับ ลากไปให้เป็นรังสี x แล้วกันนะครับเนาะรังสี x ab ก็คือ step ที่ 2 ก็คือพูดว่าสร้างมุม x ab นะครับ ให้มีขนาด 52.5 องศา ต่อมาครูก็จะมาสร้างมุม ABY บ้างนะครับ ABY step ที่ 2ครูจะสร้างมุม ABY step ที่ 3ครูจะสร้างมุม ABY บ้าง สร้าง ABY ให้มีขนาด 45 องศา 45 องศาเราสามารถสร้างได้จาก 90 แล้วค่อยแบ่งครึ่งนะครับเสียเวลาครูใช้ครึ่งวงกลมนะครับนะครูคิดว่าเราน่าจะสร้างได้แล้วนะครับนะ 45 วัดมาที่จุดนี้นะครับ 45 ลากไปครับ ให้เป็นรังสี y นะครับเนาะ by เราสร้างมุม ABY ให้มีขนาด 45 เราจะได้รังสี 2 เส้นใช่ไหม เราจะทำมันพอเราสร้าง 2 เส้นนี้ขึ้นมา มันจะทำให้อะไรครับ ทำให้รังสี AX นะครับ AX ตัดรังสี BY ใช่ไหม รังสี BY ที่ไหนครับ ที่จุดกำหนดอีกจุดหนึ่งขึ้นมาจุด C แล้วกันนะครับ จุด C ตรงนี้เป็นจุด C สเต็ปที่ 4 ก็ธรรมดาครับ ลาก AB BC และ CA ลากไปเลยนะครับ สรุปนะครับ ดังนั้น สามเหลี่ยม ABC เป็นสามเหลี่ยมที่อะไรโจทย์บอกมา ก็คือ AB เท่ากับ 6 cm BAC เท่ากับ 52.5 องศา แล้วก็ ABC เท่ากับ 45 องศา นะครับนะ เนี่ย เรียบร้อยครับ